พึ่งพากันตั้งใจ ให้ดี ใจนี้ เป็นแก่นแห่งชีวิต ไม่ใช่อย่างใด คนทั้งคนก็มีใจดวงเดียวนี่แหละเป็นแก่น ให้พากันทนุถนอมเอา อย่าไปทนุถนอมแต่ร่างกายโดยส่วนเดียว คนส่วนมาก ไปทนุถนอมแต่ร่างกาย ส่วนจิตใจไม่ค่อยทนุถนอม อันนี้เนี่ยมัน จึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้ อันร่างกายนี่ก็รู้กันดีอยู่แล้วนี่ แม้ว่าใครจะปรนปรือยังไง รักษามันดีขนาดไหน มันก็ไม่ยั่งยืน ถึงเวลามันแปรผันไปมันก็แปรไป มันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใด ส่วนจิตนี้เราสามารถฝึกได้ ตัวเองบังคับตัวเองได้ ถ้าหากว่าจิตนี้บังคับไม่ได้แล้ว ก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้เลย ก็จะจมอยู่ในทุกข์เนี่ย จะตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอยู่เนี่ย ปรากฏว่าท่านผู้ฝึกจิตใจนี่มาก่อนแล้ว ท่านก็หลุดพ้นไปแล้วมีอยู่ ข้อนี้นะถ้าใครไม่กระทำในใจของตนเองนะมันไม่รู้หรอก ไม่รู้ว่าท่านผู้อื่นนั่นนะ ท่านฝึกจิตนี้ให้หลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสตัณหามาแล้วอย่างไร เราก็กล่าวกันถึง แต่พระพุทธเจ้านั่นแหละ เป็นตัวอย่างมา แต่ถ้าใครไม่ทำใจของตัวเองแล้ว ถึงจะปรารภถึงเรื่องพระพุทธเจ้ามาให้ฟังมันก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก ไม่เชื่อว่าบุคคลจะ เพียรละกิเลสตัณหานี่ให้หมดสิ้นไปได้ อันนี้ มันมีอยู่เฉพาะจิตใจ กิเลสเนี่ยไม่มีอยู่ที่อื่น ดังนั้นแหละผู้ใดไม่มา ฝึกใจทำใจให้สงบ มันจึงรู้ไม่ได้เลยว่ากิเลสนี่มันดับไปได้อย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ไม่ เกิดอัศจรรย์ใจในพระพุทธเจ้าเลย ผู้ที่มาดำเนินจิตใจ ในแนวทางปฏิบัติไปโดยลำดับเนี่ยจึง เกิดอัศจรรย์ใจในพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ละกิเลสได้จริงๆ และพระอรหันตสาวกทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ท่านปฏิบัติตามแนวทางที่พระศาสดาทรง แนะนำสั่งสอนไว้ ท่านก็ละกิเลสได้จริงๆ เราผู้ปฏิบัติตามผู้เกิดมาในภายหลัง เมื่อเราปฏิบัติตามทางที่พระศาสดาทรงดำเนินมาแล้ว เราก็สามารถละกิเลสได้เหมือนกัน ให้ทำความเข้าใจกับตัวเองอย่างนี้ ก็เมื่อตน ละกิเลสมาอย่างใดตนก็รู้ไม่ใช่เหรอ เช่นแต่ก่อนนั้นน่ะไม่คิด ว่าจะรักษาศีลเลยอย่างนี้นะ ว่าอย่าง ทำความดีก็ได้แค่ให้ข้าวน้ำโภชนะอาหารผ้าผ่อนเป็นทานไปเท่านั้นเอง บัดนี้เมื่อมาได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าการบุคคลไม่รักษาศีลเนี่ย ชื่อว่าเป็นผู้ไม่พ้นจากบาป ชื่อว่าเป็นผู้ทำบาป เมื่อทำบาปแล้วบาปมันก็นำไปสู่ทุกข์ก็ไม่พ้นทุกข์ได้จริงๆ เมื่อมาภาวนาเนี่ยมาพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ ตั้งสัตย์อธิษฐานลงไป ว่าจะไม่ ทำบาป จะไม่ล่วงสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้นั้น ต่อไป เมื่อได้สมาทานมั่นในใจอย่างนี้แล้ว ก็สำรวมกายวาจาใจของตนไป ไม่ล่วง เมื่อไม่ทำบาปไปแล้วจิตใจมันก็ผ่องใส เบิกบานนี่ เมื่อภาวนาเข้าไป ทำใจให้สงบมันก็มองเห็นตัวเองได้ ตนเองได้ละกิเลสอย่างนั้นอย่างนั้นมานี่ ความโลภตนก็ได้ละมาเพราะว่าตนได้ให้ทานอยู่ ไม่ได้เห็นแก่ตัว ความโกรธความพยาบาทตนก็พยายามละมาโดยลำดับ ตนจึงมีศีลน่ะ ถ้าตนไม่ละความโกรธให้เบาบาง ก็รักษาศีลไม่ได้ นั่น อย่างนี้นะมันก็เห็นด้วยตนเองเนี่ย ก็ความโกรธความพยาบาทมันก็เป็นกิเลสเป็น อกุศลมูล เป็นมูลที่จะให้บุคคลทำบาป มีฆ่าสัตว์เป็นต้นอย่างนี้นะ ทีนี้เมื่อผู้ใด ละมันมา แล้วอย่างนี้มันก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์เป็นต้นดังกล่าวมานั้นนะ ก็รู้ด้วยตนเองในวันนี้นะ นั่น ตนเองละบาปได้อย่างไรก็รู้ด้วยตนเอง นี่แหละ แต่ก่อนนั้นน่ะตนหลงอ่ะ ตนไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าทางออกจากทุกข์ไปทางไหนก็ไม่รู้เลย อยู่ไปตามยถากรรมเฉยๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าทุกข์มันอยู่ที่ไหนกันแน่ นั่นแหละ ทีนี้เมื่อมาได้ภาวนาเข้าไป โน้มจิตลงสู่ความสงบ ถือเอาปัจจุบันนี้เป็นหลัก ไม่คิดส่งไปในอดีตอนาคต กำหนดรู้อยู่ในปัจจุบันนี้ เพ่ง กายเพ่งจิตเข้าไป จิตนี้เมื่อสติมันควบคุมไว้เพ่งเข้าไป บ่อยๆมันก็คลายอารมณ์ต่างๆที่มันยึดมันถือมาแต่ก่อนนั้นนะ ออกไปแหละ มันอยู่ไม่ได้ มันยึดถือเอาไว้ไม่ได้ เพราะว่าสติสัมปชัญญะนี่ มันเพ่งเข้าไป จิตนี่ไม่ได้สะสมอารมณ์ภายนอกเข้ามาเพิ่มเติมอีก มีแต่ของเก่าที่ยึดถือเอาไว้นั้น มันทนต่อความเพ่งไม่ไหว มันก็คลายอารมณ์นั้นออกไป จิตเนี่ย เมื่ออารมณ์นั้นดับไปจิตก็เบาสงบเย็น นี่ เมื่อใจเบาใจเย็นสบายอย่างนั้นแล้ว มันก็ พิจารณาอันใดมันก็รู้แบบนี้นะ มันก็มองเห็นอัตภาพร่างกายอันนี้ เป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่สวยสดงดงามอะไรเลย เต็มไปด้วยบุพโพโลหิต มีกลิ่นก็ เหม็นมีสีก็ไม่งาม ก็มองเห็นได้ แต่ก่อนนั้นมันสำคัญว่าตนสวยตนงาม นึกว่าตน มีอายุยืนยาวนาน จะไม่ตายง่ายอะไรหมู่นี้นะ มันเข้าใจผิดมา เมื่อมาพิจารณาเห็นร่างกายตามเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ก็ปล่อยวางมันลง เมื่อปล่อยวางลงไม่ถือว่าเป็นของเราแล้ว จิตใจก็สบาย แม้ว่าร่างกายนี้มันจะแปรปรวนไปมันก็ไม่เป็นทุกข์จิตเนี่ย เพราะมันไม่ถือว่าเราแปรปรวนไม่ถือว่าเราตาย มันกำหนดรู้ว่า ร่างกายอันนี้มันกำลังจะแตกจะดับอยู่ หรือว่าธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมนี่มันกำลังจะแยกออกจากกัน มันก็เห็นไปอย่างนั้นมันเห็นเป็นสภาวะธาตุไป ไม่ได้เห็นว่าเป็นตัวเป็นตน เมื่อมันเห็นเป็นสภาวะธาตุไปอย่างนั้นมันก็ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนอะไร ก็เหมือนอย่าง เราเห็น ดินอยู่ภูเขาเนี่ยมันพังลงมาในฝนตกเซาะมัน มันก็มีความรู้สึกเฉยๆพอนั้นแหละ ไม่แตกต่างอะไรเลยความรู้สึกนั่นนะ เพราะว่า ก็รู้แล้วว่าดิน ดินนี่ไม่ใช่ของเราภูเขานู่น ต่างหากไม่ใช่ของเรา ก็เมื่อมันเห็นอย่างนั้นมันก็ใจมันก็วางเฉยลงได้จิตอันนั้นนะ อันนี้ฉันใดก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละ เมื่อภาวนาใจสงบปัญญาเกิดขึ้นแล้วมองเห็นร่างกาย นี่เป็นแต่ธาตุ ไม่ใช่ว่าเป็นตัวเป็นตนดังที่สมมุติกันมานั้นจริงจัง สมมุติเอาธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่มันรวมกันอยู่เป็นก้อนเนี่ย ว่าตัวว่าตนว่าเราว่าเขา ก็เพียงเท่านี้แหละ ร่างกายอันนี้นะ เมื่อเพ่งเข้าไป ถึงความจริงแล้ว เมื่อ ใจมันมีปัญญามันรู้แจ้งกายตามเป็นจริงอย่างนี้ มันก็ไม่เป็นทุกข์แล้วเวลาร่างกายอันนี้มันวิบัติแปรปรวนไป ก็จึงได้รู้จักว่า อ๋อทางออกจากทุกข์มันออกทางนี้ ทางดับทุกข์มันดับทางนี้ ทุกข์นั้นไม่อยู่ที่อื่นอยู่ที่จิตดวงเดียว ดังนั้นเมื่อทำจิตให้สงบ เมื่ออบรมปัญญาให้เกิด ปัญญามาสอนจิตนี่ ให้รู้แจ้งธาตุสี่ขันธ์ห้าตามเป็นจริงแล้ว นี่จิตนี้มันจึงไม่เป็นทุกข์ ความดับทุกข์มันก็อยู่ตรงนี้สิวะนี่จะอยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่ที่จิตไม่ยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนนี่ นี่เองนะ เมื่อขันธ์ห้านี่มันวิบัติแปรปรวนไป จิตก็ไม่เป็นทุกข์ไม่อะไร ไม่โศกเศร้าเสียใจเพราะไม่ถือว่าเป็นของเรา อันนี้เราจะว่ายังไงอ่ะ ก็ว่าสันทิฏฐิโกแล้วแบบนี้นะผู้ปฏิบัติย่อมรู้เองเห็นเอง ธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่น คืออริยสัจสี่นั่นนะ นั่นนะ มันก็เห็นทุกข์ด้วยตนเอง เห็นทุกข์โดยสรุปแล้วก็ ว่า จิตใจที่มาหลงยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ยคือทุกข์โดยสรุปเลยแบบนี้ แต่เมื่อกระจายออกก็อย่างว่าเหตุที่มันยึดก็เพราะมันไม่รู้ มันไม่รู้เพราะอะไรเพราะไม่ได้ภาคเพียร ไม่ได้ภาคเพียรฝึกฝนอบรมจิตให้เข้าถึงความสงบ ไม่ได้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เหตุนั้นมันจึงไม่รู้แจ้งในทุกข์ตามเป็นจริง นี่เมื่อขยายออกไป มันเป็นงั้น มัวเมาแต่เกียจคร้าน มัวเมาแต่เพลิดเพลินในกามคุณ ทะเยอทะยานอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆในโลก เลยไม่สนใจที่จะมานั่งสมาธิภาวนาเลย บุคคลผู้หลงผู้เมาเช่นนั้นนะ มีแต่กรแล้วก็นินกินแล้วก็นอน แล้วก็เพลิดเพลินในกามคุณไปเท่านั้นเองนะ ไม่คิดเลยว่า จิตใจของตนนี่นะ มันถูกกิเลสตัณหาครอบงำย่ำยีให้เป็นทุกข์ป่นปี้อยู่นี่ไม่รู้ตัวเลย แล้วก็ไม่รู้ทางที่จะดับทุกข์ทางจิตใจนี้ ที่ไม่รู้ก็เพราะไม่สนใจอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นนะ ไม่สนใจศึกษาสดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่สำคัญเลยคนเรานะ เป็นชาวพุทธแต่ปากเฉยๆ แต่ไม่รู้จุดหมายปลายทางแห่งพุทธศาสนา โดยแท้จริง แล้วไม่ลงมือปฏิบัติตาม บางคนก็รู้แนวทาง ปฏิบัติอันจะพาให้ตนหลุดพ้นจากทุกข์ รู้เฉยๆแต่ไม่ลงมือปฏิบัติ เพียงแต่รู้เฉยๆนั่น ไม่มีทางแหละกิเลสตัณหามันจะ เบาบางออกไป ต่อเมื่อใดได้ภาคเพียร ใจที่ไม่สงบก็เพียรให้มันสงบลงไป อย่างนี้นะเอาความเพียรเข้าว่านะ วันนี้มันยังสงบไม่ได้เอาต่อไปก็เพียรอีก อยู่อย่างนั้นนะ วันต่อไปก็เพียรไปเรื่อยๆไป เพียรเพ่งพินิจอยู่เนี่ยไม่ถอยแล้วมันก็ต้องสงบลงวันหนึ่งให้ได้ นี่ ไอ้ ผู้ที่ มีความเชื่อ ความเลื่อมใส ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า เป็นนิยานิกธรรม นำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นทุกข์ไปได้จริง ถ้าเชื่ออย่างนี้จริงๆแล้วมันก็ต้องเพียรไม่ถอย เพราะว่าเชื่อมั่นนี่ เมื่อเราปฏิบัติไปอย่างนี้ เราจะพ้นทุกข์ได้จริงๆแหละ อย่างนี้นะ แต่ก็อย่างว่านั่นแหละก็เคยว่าอยู่แล้วว่าคนเราไม่เห็นทุกข์ในสงสาร เพราะว่ามันติดอยู่ในเหยื่อล่อคือตัณหา ตัณหานั่นแหละมันฉาบทาจิตใจนี้ให้ ยินดีพอใจอยู่ในรสแห่งกามคุณทั้งหลาย อันนั้นแหละมันเป็นเหตุให้คนเราไม่มาสนใจเรื่องทุกข์ใน โลกสงสารอันนี้นะ ไอ้ผู้ที่มาสนใจในทุกข์ ในความเกิดแก่เจ็บตายอันนี้นี่ ก็เพราะว่ามัน บรรเทา ความพอใจในกามคุณทั้งหลายเหล่านั้นลงได้ ไม่หมกมุ่นไม่เพลิดเพลินเกินประมาณ มาเห็นโทษแห่งกามคุณนั้นว่า กามทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั้งหลายเหล่านั้นมันเที่ยงมาแต่ไหนแล้วคิดดู แต่คนไม่คิดนี่ มีแต่พอใจมีแต่ทำความพอใจไปเรื่อย มีแต่สำคัญผิดคิดว่าสวยว่างาม เรื่อยไปอยู่นั้นนะ แล้วจะให้บรรเทา ความรักความใคร่อันนั้นลงได้อย่างไรเรา นั่นแหละเมื่อบุคคลบรรเทา ความรักความใคร่อันนั้นลงไม่ได้ มันก็มัวเมาไปทั้งวันทั้งคืนเลยไม่สนใจ ที่จะมาทำความเพียรละความรักความใคร่อันนั้นเลย เมื่อมันหลงมันเมามากเข้าไปมันก็ไปทำบาปแล้วบัดนี้นะ เช่นอย่างผู้ครองเรือนทั้งหลาย มันก็ไปประพฤติผิดมิจฉาจารกรรม ไปทำชู้กับสามีหรือภรรยาของคนอื่นเขาเข้าให้แหละบัดนี้ นอกจากนี้แล้วมันก็ บันดาลไปทั่วละฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฉ้อโกงหลอกลวงลักฉ้อเอาสิ่งของผู้อื่นมาเป็นของตน ดื่มเหล้าเมาสุราเจรจาโกหกผกลม ต่างๆหมดนี้มันเกิดจากความรักความใคร่อันนี้เป็นมูลเหตุทั้งนั้นเลย ก็เพราะว่ากามคุณทั้งหลายนั่นนะ ที่บุคคลบริโภคเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์นี้ ถ้าไม่มีอุปกรณ์แล้วก็การบริโภคกามคุณเหล่านี้ไม่มีรสไม่มีชาติอะไรแล้ว มีแต่ทุกข์ เราจะเห็นได้ ดังคนผู้ครองเรือนบางคนบางพวก ไม่มีสติปัญญาหาเงินหาทอง หาเงินหาทอง ที่จะมาปรนปรือครอบครัวนั้นไม่ค่อยได้ มานี้ก็ มีตั้งแต่เอากำลังกายนั่นแหละ ไปทำไปรับจ้างเขา ได้เงินได้ทองมาพอ จับพอจ่าย ไปวันๆนะ วันไหนไม่ทำงานก็ไม่มีอะไรจะกินนะ อย่างนี้นะก็มีแต่ความทุกข์ทนทรมานนะ นี่แหละอุปกรณ์ ที่จะให้บุคคลได้เพลิดเพลินในกามคุณนะ เงินทองข้าวน้ำโภชนะอาหาร ที่อยู่ที่อาศัย เวลาเจ็บไข้มาก็ต้องจ้างหมอมารักษา บำบัดร่างกายนี้ให้หายไปมันก็จึง เพลิดเพลินในกามคุณนั้นได้ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่มันก็ไม่มีความสนุกอะไรเลยในกามคุณ ลองคิดดู การบริโภคกามคุณของ มนุษย์เราในโลกเนี่ยมันสบายขนาดไหนมันทุกข์ขนาดไหน อันนี้มันเป็นหน้าที่ของแต่ละบุคคลจะพิจารณาให้มันรู้มันเห็นด้วยตนเอง ถ้าหากว่าไม่พิจารณาให้รู้เห็นโดยตนเอง เป็นแต่เพียงผู้อื่นแนะนำเท่านั้นมันไม่เชื่อหรอก มันไม่เอา นั่นแหละ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อันพระธรรมคำสอนของพระองค์เนี่ย สำหรับผู้ปฏิบัติเท่านั้นแหละจะพึงรู้เองเห็นเองขึ้นมาได้ ผู้ใดไม่ลงมือปฏิบัติไม่รู้ มันจะรู้ยังไงอวิชชาตัณหามันปิดบังไว้หมดอ่ะ ไม่เพิกอวิชชาตัณหาออกก่อนแล้วมันจะไปรู้แจ้งได้ยังไงอ่ะ ตามธรรมดามนุษย์โลกทั่วไปเมื่อไม่รู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็ส่งเสริมว่ากามคุณนี่แหละเป็นของวิเศษเป็นของ อำนวยความสุขให้ เพราะฉะนั้นแหละ มันจึงถ่ายทอดกามคุณให้แก่กันและกันไปเรื่อยๆลองสังเกตดู อ้าวหญิงชายคู่หนึ่งแต่งงานกัน อยู่ไปก็ได้ลูก เลี้ยงลูกเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมา เป็นหนุ่มเป็นสาว ถ้ามีลูกชาย ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็พยายามหาภรรยาให้ นั่น ถ้าเป็นลูกสาว อย่างนี้พ่อแม่ก็พยายามหาสามีให้ อยากให้ลูกสาวตนได้ผัว เป็นคนดิบคนดีคนมีสติปัญญา ก็จะได้มา แสวงหาทรัพย์สมบัติมาปนปลือกามคุณนี่แหละให้มันสนุกสนานยิ่งยิ่งขึ้นไป เนี่ย เรื่องกามตัณหาแล้วนะมันถ่ายทอดกันมาอย่างนี้แหละ <coughs> บัดนี้ผู้บริโภคกามคุณทั้งหลาย แบบไม่มีปัญญาแล้วก็ มีแต่ทุกข์ เหมือนอย่าง หมีกินผึ้งเขาว่านั่นนะมันก้มหน้ากินอยู่งั้นนี่ ไม่มองอะไรอ่ะ ศัตรูมาเห็นเข้าเขามันก็ทำลายล้างผลาญไปอ่ะ อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ บุคคลบริโภคกามคุณมีแต่หลับตา หลับใจบริโภคอยู่อย่างนั้น ไม่คิดเห็นภัยเห็นโทษของมัน ไม่หาทางป้องกันทุกโทษต่างๆไว้ เช่นนี้แล้ว บาปกรรมนั่นแหละเป็นตัวศัตรู มันจะมาฉุดคล้าไปสู่อบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น เหมือนกับหมีมันกินผึ้งไม่มองอะไรนั่นแหละ เมื่อเสือหรือว่าศัตรูหรือมนุษย์ไปเห็นเข้าก็ มีหวังอ่ะ เป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นเช่นนี้แหละคนส่วนหลายนะ บริโภคกามคุณนะไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง เพราะนั้นในธรรมะบรรยายนี่ก็ต้องการอยากจะตักเตือน เพื่อนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้บริโภคกามคุณผู้ครองเรือนทั้งหลายนั่นนะควรตื่นตัว แม้ว่าผู้เป็นนักบวชก็เหมือนกันเนี่ย ผู้เป็นนักบวชนั่นน่ะ ได้ชื่อว่า ได้ละกามคุณทางกาย ออกมาแล้ว แต่ว่าจิตใจมันยังเยื่อใยในกามคุณ อยู่ ไม่ใช่ว่า มันหายไปเมื่อไหร่อ่ะ นั่นแหละมันก็ต้องระมัดระวัง เมื่อตนเห็นโทษแห่งกามคุณ แล้วได้ถอนตัวจากกามมาแล้ว มาประพฤติพรหมจรรย์อย่างนี้นะ มันก็ต้องระมัดระวังสำรวมจิตใจของตนให้เข้มงวดกวดขัน ให้เห็นโทษแห่งกามคุณ เหมือนเราสละออกมาบวชครั้งแรกนั่นแหละ ให้หวนเห็นพิจารณาเห็นโทษของมันเรื่อยไป มันก็ถึงจะประพฤติพรหมจรรย์ให้ติดต่อกันไปได้ ผู้ครองเรือนทั้งหลาย ก็อย่าไปบริโภคกามคุณแบบไม่มีปัญญา มันก็ต้องมีปัญญากำกับด้วย เพราะว่ากามทั้งหลายนั่น อันเป็นเหตุให้เกิดบาปให้บุคคลทำบาปก็มี กามคุณอันเป็นเหตุให้คนเราเว้นจากบาปหรือว่าบำเพ็ญบุญกุศลไปได้ก็มี <coughs> บุคคลผู้บริโภคกามคุณ ได้มาสนใจในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ได้ฟังธรรม ได้สนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า จนว่ารู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ แล้วอย่างนี้นะ ถึงแม้ครองเรือนไปก็พยายามหลีกเลี่ยงจากบาป ที่ตนพิจารณาเห็นแล้วว่าทำอย่างนี้พูดอย่างนี้เป็นบาปเป็นโทษ อย่างนี้ก็หาทางหลีกเลี่ยงไปเรื่อยๆแล้วพยายามทำพูดคิดแต่ในสิ่งที่มันไม่เป็นบาปเป็นโทษนั้น พยายามทำมาหาเลี้ยงชีพแต่ในทางที่ไม่เกิดบาปเกิดโทษ พยายามรักษาความคิดความเห็นอย่าให้เห็นผิดเป็นชอบไป ต้องให้เห็นว่าบาปมีจริงบุญมีจริงคุณโทษมีจริง มรรคผลนิพพานมีจริง ข้อปฏิบัติที่จะให้บรรลุถึงซึ่งสวรรค์ถึงพระนิพพานมีจริงๆ แล้วปฏิบัติลงมือประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่ ได้ศึกษามาแล้วนั้น เป็นคฤหัสถ์ก็ ให้ทานรักษาศีลภาวนา ให้เต็มความสามารถของตนของตนดังที่ชี้แจงแนวทาง ข้อปฏิบัติเหล่านี้มา โดยลำดับนั่นแหละ เป็นนักบวชก็พยายาม บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา ให้สัมพันธ์กันไป เมื่อมีศีลแล้วก็ พยายามบำเพ็ญสมาธิให้เกิดขึ้น เมื่อมีสมาธิแล้วก็พยายามเจริญปัญญา ให้เกิดให้มีขึ้น <coughs> อย่าเพียงว่าเจริญอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เท่านั้น มันไม่สมบูรณ์มันก็ไม่มีกำลังที่จะมาละกิเลสได้ มันต้องให้สัมพันธ์กันไป เมื่อมีศีลแล้วไม่มีสมาธิ บุคคลก็จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไปไม่ได้เมื่อจิตฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปแล้วนะ นั่นแหละ เมื่อทำสมาธิให้เกิดขึ้นได้แล้ว ไม่อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นอย่างนี้มันก็ไม่รู้แจ้ง ในธรรมของจริงคืออริยสัจสี่ ดังที่อธิบายมาโดยลำดับนั้นได้ เพราะว่าใจที่มันไปสงบอยู่เท่านั้นมันไม่มีปัญญาอะไรมีแต่สงบนิ่งอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นแหละ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากัน ตั้งอกตั้งใจพินิจพิจารณาดูเห็นว่าเป็นทางพ้นทุกข์ได้จริง ก็อย่าประมาท อย่าปล่อยให้อัตภาพร่างกายนี้มันทรุดโทรมแตกดับไปเปล่าๆ ทำความภาคเพียรไม่เห็นแก่ความยากลำบาก ให้เต็มความสามารถของตนของตน ก็จะบรรลุถึงผลที่มุ่งหวังคือความดับทุกข์ทางใจ ได้ ดังแสดงมา